พระพิฆเนศองค์ใหญ่มากเลยครับ ใครผ่านมาผ่านไปก็มาแวะมากราบไหว้ได้นะครับ พระแม่กาลี องค์สีดำนะครับ พระแม่กาลี แล้วก็ ถัดไปก็คือ พระอิศวร บรรยายไม่ถูกนะครับ ก็ขอให้ภาพ บรรยายในตัวด้วยนะครับ สวยงามมากองค์ใหญ่ ถ่ายมุมนี้ด้วย สวยครับองค์ใหญ่มาก ใครแวะ ผ่านมาแถวนี้ก็จอดรถแวะชมดูได้นะครับ ผ่านมาพอดีก็เลยแวะชมแถวนี้